สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ สวัสดี พี่น้องล่าสุด เมื่อคืนนี้
หอบกันมานอนโรงพยาบาล
หอบกันมานอนโรงพยาบาลพี่น้อง อันข่อยวินพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ วินหัว วินหัวบักคักบัดนี้มาหาหมอพี่น้อง ความดันข่อยขึ้น ปกติแล้วความดันข่อย ปกติความดันข่อย120ความดันขึ้นไป200กว่าพี่น้องแล้วข่อยก็วิน โอ้เมื่อวานนี่เจ็บมันนั่น แต่ว่าไปบ่ได้วินจนไปบ่ได้ พี่น้องล่าสุดหมอให้นอนโรงพยาบาล มาเบิ่งนำกันค่ะ นอนสองคนกับหลาน สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่2สิงหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อัน พากันมาหาหมอแต่เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ข่อยลงเครื่อง วันที่1เนาะค่ะเนาะข่อยลงเครื่องยามมื้อเช้า พอฮอดยามมื้อแลงมาข่อยวิน พี่น้องวินคือสิอัน วินอย่างคักคือสิเป็นสิตาย อันจนว่าได้มาหาหมอ อันวินแบบชนิดที่ข่อยแบบต้องนอนแนบอยู่กับพื้นเลยเด้อค่ะ บัดนี้อยู่ซื่อๆความดันที่จากปกติก็ความดันสูงขึ้นมาเป็น200อัน <coughs> ก็เลยได้มาหาหมอนะคะ นอนอยู่สมิติเวชศรีราชาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยบ่ทันได้บอกแฟนแฟนบ่ทันได้รู้อีแม่ก็บ่ทันได้รู้เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่อยากบอกเพิ่นย้านเพิ่นนอนบ่ได้เนาะค่ะ มื้อเช้านี้จั่งสิโทรไปบอกยาย แต่ว่าตอนนี้ความดันก็ปกติเด้อค่ะความดันปกติ แต่ว่าตอนนี้ยังให้น้ำเกลืออยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ นอนอยู่กับหลานสองคนนะคะนอนอยู่กับหลานสาว อัน <coughs> ให้พี่เพิ่นมาส่งคนนั่นคนในหมู่บ้านเนาะค่ะ สนิทกัน ให้เพิ่นมาส่งอยู่โรงพยาบาลพอมาฮอดโรงพยาบาลก็ได้นอนนะคะ บอกหมอว่าอยากนอนเบิ่งอาการ จักมื้อหนึ่งเบิ่งมื้อนี้หมอสิว่าจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันมาฮอดเมืองไทยบ่ทันได้เห็นนั่นเห็นนี่ อิหยังก็บ่ทันได้กินหลายแล้วได้มาหาหมอซ้ำบัดนี้ อันคันข้อยอัปโหลดคลิปนี้ไปแฟนบ่ทันได้รู้ พ่อก็สิโทรมาถามลูกติเพราะว่าปู่เลามักเบิ่งคลิปเนาะค่ะเพราะว่าปู่เลาสิเบิ่งความเคลื่อนไหวของลูกสะใภ้อยู่แล้วบาดนี้อัน ก็สิโทรมาหาลูกชายติตกใจที่ว่าเราเป็นหยังเนาะค่ะ ข้อยวินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อัน แต่ตั้งใจว่าสิมาหาหมอมาตรวจอยู่แล้ว แต่ว่าคือมีนัดกับหมอมื้อนี้ ตอนเที่ยงเนาะค่ะแต่ว่าได้มาเร็วกว่าปกติ ก็บ่ต้องเป็นห่วงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยฮอดหมอ ก็ได้นอนกับหลาน อยู่กับหลานเมื่อคืนนี้ก็นอนหลับ นอนหลับดีค่ะ แอร์เย็นเย็น แต่ว่ามื้อนี้น่ะความดันก็ปกติ ความดันปกติอยู่ เขาเจ้าให้นอนห้อง ข่อยว่าข่อยอยากนอนห้องรวม <laughs> พี่น้องข่อยอยากนอนห้องรวมเพิ่นว่าที่นี่ไม่มีห้องรวมว่าซั่น อันอยู่สมิติเวชพี่น้องเบิ่งห้องเขาเจ้า แต่ว่าบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นดอก อันนี้ ขนมข่อยซื้อมาข่อยหัวตะลงเครื่องเนาะข่อยซื้อมาข่อยเอามาฝากเพิ่นเอามาฝากหมู่ น้องเบิ่ง ห้องคืนละ7,000 7,000 บาทเด้บ่แม่น7,000 ยูโร น้องมีโต๊ะกินข้าว มี ไมโครเวฟมีตู้เย็นอันนี้จักแม่นอิหยังดอกโซฟาโซฟามีอยู่3 หม้อง
โซฟาดึงออกมาได้เลย
มันเป็นเตียงติ
จ้ะ
ที่หม้องล้างถ้วยล้างชามพร้อมเพราะเป็นบ้าน มีทีวี ให้ อันนี้ก็ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำมีให้คือโรงแรมนี่ล่ะค่ะ หม้องอาบน้ำ มีพวกมินิบาร์มีหยังให้พร้อม นี่หม้องนอน คนเฝ้า
คนเฝ้าเก็บแม่นตกเตียงได้
คนเฝ้าก็แฮ่งนอนดิ้น
นอนกับพื้น
แต่ว่าตอนนี้ข่อยได้ให้น้ำเกลือ พี่น้องเบิ่งวิว วิวศรีราชามันออกไปได้บ่นาง
ออกได้
โอ้ ตัวนี้เด้
บ่
มันต้องเดี๋ยวมันปลดล็อก
เดี๋ยวไปเอานะ ก็
โอ้เขาเจ้าบ่ได้เปิด
บ่ค่อยได้เปิด
บ่แม่นมันเปิดบ่ได้มั้ง
บ่ค่อยได้เปิดมันก็เลยทีเนี่ยของเพิ่นล็อกไว้
ก็อย่าหัวมัน เขาล็อกไว้ เขาย้านคนป่วยออกติ
อย่างคนป่วยปีนี้โรงพยาบาลเลย
<laughs> อู้ข้างหน้า ห้างเซ็นทรัล
อันนี้เป็น อันนี้อันคอนโดใหม่เนี่ยนะเนี่ย
<coughs> โอ้ยสูงซั่นบ่กล้าอยู่ดอกว่า อันนี้เราอยู่ชั้นใดก่อ
ชั้นหก
ชั้น6เออชั้น6พออยู่ได้อยู่ <coughs> มันสูงก็บ่กล้าอยู่
มีมันมีประมาณ 12ชั้น ไปอยู่ชั้นหก
เบิ่งมื้อนี้หมอสิว่าจั่งใด วิวข้างนอกก็ดีอยู่ค่ะ เอ๊ะ แต่ว่ามีอันข้างนี้ก็เป็นระเบียงนั่นบ่นะ ก็เป็นหน้าต่างวะ เปิดเบิ่งดิล่ะ โอ้ ระเบียง เออ เป็นระเบียง
เป็นโรบินสันนำ โรบินสันศรีราชา
ใช่เบิ่ง โอ้ อันนั้นห้างเซ็นทรัล โอ้ ระเบียง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไว้ให้เฮาออกไปเนาะ บ่ต้องออกไป ล่าสุดก็คือล่าสัตว์ ป๊าด คนเฝ้าไข้มีโอวัลตินพร้อม <laughs> พี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ เป็นคลิปสั้นๆ โอ้ มีทีวีให้สองเครื่อง มีฮอดอันตู้เซฟ เพราะบันโรงแรม แต่ว่าอันนี้คืนละ 7,000 บาทเนาะค่ะ
นี่ก็โรงแรม แค่ว่าเปลี่ยนจากเตียงปกติมาเป็น <laughs> เตียงต่อน้ำเกลือ
มื้อนี้ถ้าฟังเบิ่งว่าจั่งใดหมอสิให้กลับบ้านบ่ หรือหมอสิให้นอนต่อ
เหยียบแต่สายน้ำเกลือกันเบิดคืน
เออ อันนี้น้ำเกลือเด้อค่ะนะ แต่ว่าตอนนี้อาการดี อาการปกติ เซาวินแล้วเนาะค่ะ อันตอนวินนั่นมันเป็นตาตายคักแหมค่ะ อัน ข้อยบ่ทันได้บอกแฟนอยู่ เพราะว่า <laughs> ย้านลาวตกใจ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งสิบอกลาว บ่ได้บอกยายพร้อมเนาะ บ่ได้บอกยาย ย้านลาวนอนบ่หลับ เดี๋ยวยามมื้อเช้าจั่งสิโทรไปบอก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ ว่าข้อยล่าสุดเป็นคนป่วยได้นอนโรงพยาบาลคัก <laughs> อัน พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า ถ่ายให้เบิ่งค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ